เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโลเช่นเคยนะครับวันนี้ครูโลก็มีเทคนิคดีๆนะครับที่จะมาฝากคุณครูสำหรับคุณครูท่านไหนนะครับที่ต้องการแยกรายชื่อนะครับกับนามสกุลออกจากกันนะครับ ในส่วนของคอลัมน์ A นะครับเราสามารถแยกชื่อ นามสกุลนะครับ บางท่านนะครับอาจจะ Copy ใช่ไหมครับ Copy นามสกุลแยกนามสกุลนะครับ มาใส่อีกคอลัมน์ B นะครับ นะครับทีนี้ต่อไปนี้นะครับครูมีเทคนิคดีๆนะครับเราสามารถแยกชื่อกับนามสกุล นะครับโดยที่ไม่ต้องการ Copy นะครับแล้วก็วางนะครับเราสามารถใช้โปรแกรม Google Sheet นะครับในการแยกรายชื่อนามสกุลให้เราเลยนะครับเรามาชมขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับคลิกตรงที่คอลัมน์ A ครับ จากนั้นมาที่ข้อมูลครับ เรามาเลือกแบ่งข้อความเป็นคอลัมน์ครับ ทีนี้เราคลิกเลือกนะครับ เลือกมาเป็น เว้นวรรคนะครับมันจะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะเป็นจุลภาคอัตภาคจุดหรือว่าเว้นวรรคก็ได้ นะครับ ผมเลือกเป็นเว้นวรรคนะครับ เห็นไหมครับ ชื่อนามสกุลก็จะแยกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเป็นการเลือกนะครับโดยใช้คำสั่งของ Google Sheet นะครับว่าถ้าเรามีการเว้นวรรคหรืออะไรต่างๆมันก็จะแยกเป็นอีก คอลัมน์หนึ่งให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับนะกรณีที่ว่าชื่อนามสกุลเป็นจุดนะครับถ้าเป็นจุด จะทำยังไงก็เหมือนกันครับแล้วก็คลิกตรงที่คอลัมน์ E ได้เลยครับ จากนั้นเราก็มาเลือกข้อมูลเหมือนกัน มาเลือกตัวสุดท้ายนะครับแบ่งข้อความเป็นคอลัมน์อ่า ทีนี้เราก็คลิกเลือก เป็นจุดใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเว้นวรรคมาเป็นจุดครับ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บ อ่าเห็นไหมครับเรียบร้อยเลยนะครับอ่าเราสามารถแยกชื่อนามสกุลนะครับเป็นแต่ละคอลัมน์ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องเสียเวลา Copy แล้วก็วางเป็นอีกคอลัมน์ใหม่นะครับคุณครูก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากคุณครูกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่องห้องสื่อครูโลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ